ในโลกของฟุตบอล บางครั้ง ตัวเลขก็สามารถหลอกสายตาเราได้ และบางครั้งเสียงวิจารณ์ก็ดังขึ้นกว่าเสียงปรบมือ เรื่องราวทั้งหมดถูกดึงไปที่ชายคนหนึ่ง ซึ่งยิง 250 ประตู จ่ายอีก 116 แอสซิสต์ และเป็นสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลยุคใหม่ แต่กลับถูกตั้งคำถามว่า เขาแบกทีมจริงหรือไม่ ชายคนนั้นคือโม ซาล่าห์และคนที่ออกมาวิพากษ์คืออดีตแข้งลิเวอร์พูล เจสัน แม็คเอเทียร์ แม็คเอเทียร์ออกมาให้สัมภาษณ์กลางสัปดาห์ พร้อมมุมมองที่ตรงและแรง เขาบอกว่าซาล่าห์ไม่ใช่ผู้เล่นที่แบกลิเวอร์พูล ใช่ แม้ซาล่าห์จะเป็นคนทำประตูไม่หยุด แม้เขาจะช่วยพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ยุโรป แชมป์บอลถ้วยต่างๆ แต่ในมุมของแม็คเอเทียร์ ตัวเลขแม้จะสวยงาม แต่ฟอร์มการเล่นของซาล่าห์ก็สามารถทำให้คุณหงุดหงิดได้เหมือนกัน เขาย้ำว่าหลายครั้งซาล่าห์หายไปจากเกม บทบาทเบาบาง แต่สิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลยังชนะ คือการที่ผู้เล่นคนอื่นก้าวขึ้นมาทำในสิ่งที่ต้องทำแทนที่จะรอพึ่งใครเพียงคนเดียว และนี่คือประโยคที่หนักที่สุด การแบกสโมสร สตีเวน เจอราร์ดคือคนที่เคยแบกลิเวอร์พูล ผู้สัมภาษณ์ถามต่อว่า ถ้าลิเวอร์พูลไม่เคยเซ็นซาล่าห์ทีมจะยังเป็นแชมป์ได้ไหม แม็คเอเทียร์ไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขาตอบว่าลิเวอร์พูลจะไม่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหากไม่มีจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ใช่ ไม่ใช่ปีกจอมยิง แต่เป็นกัปตันทีม ผู้ไม่ค่อยมีประตู ไม่มีตัวเลขโดดเด่น แต่เป็นคนที่ชนะการแย่งบอล เชื่อมเกม และจ่ายบอลให้ซาล่าห์ได้ทำงานของตัวเอง เขาสรุปชัดเจนว่าซาล่าห์ไม่ได้แบกทีม เขาแค่ทำในส่วนของตัวเอง ส่วนคนที่พาลิเวอร์พูลไปถึงแชมป์คือระบบ คือความเป็นผู้นำ คือเฮนเดอร์สัน และทั้งทีมร่วมกันสร้างความสำเร็จ คำวิจารณ์ครั้งนี้อาจไม่ถูกใจแฟนลิเวอร์พูลทุกคน โดยเฉพาะกับนักเตะที่สร้างประวัติศาสตร์ให้สโมสรมากมาย อย่างโมซาล่าห์แต่สิ่งที่แม็คเอเทียสะท้อน คือมุมมองของผู้เล่นที่มองฟุตบอลไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือโครงสร้าง คือความเป็นทีม และคือความจริงที่อาจเจ็บนิดหน่อย ท้ายที่สุด ซาล่าห์ยังคงเป็นยอดนักเตะ ยังคงเป็นตำนานสโมสร แต่เรื่องราวของการแบกทีม บางทีอาจซับซ้อนกว่าที่ตัวเลขบอกเรา และคำถามนี้ก็ยังเปิดกว้างให้ถกเถียงต่อไปว่าลิเวอร์พูลเดินมาถึงจุดนี้ได้เพราะใครกันแน่ ซาล่าห์หรือทั้งทีม หรือร่วมกันสร้าง แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ